วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานี่ตลาดทองคำไทยมีเรื่องให้ฮือฮากันเลยครับ เพราะว่าราคามันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่โอ้โห หลายคนคาดไม่ถึงเลย
คือพอตลาดเปิดปุ๊บนะฮะ ราคาทองในบ้านเรานี่ ดีดขึ้นไปทีเดียวเลยครับ เก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
แล้วที่มันพีคก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ในการประกาศราคาครั้งแรกของวันเลยนะ ตอนเก้าโมงสี่นาทีเป๊ะๆ คือเป็นการปรับขึ้นที่ทำเอาคนในตลาดนี่งงกันไปเลยครับ
ทีนี้ไอการที่มันพุ่งขึ้นแรงขนาดนี้เนี่ยมันจะยิ่งดูช็อกกว่าเดิมอีกนะ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูว่าวันก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ามันเป็นการกลับทิศแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะครับ
คือแค่ข้ามคืนเดียวเองนะ จากตอนที่ตลาดปิดวันจันทร์ มาเปิดอีกทีเช้าวันอังคาร โอ้โห จะเห็นเลยว่าราคาเนี่ยมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ
อ่ะลองมาดูตัวเลขกันชัดๆนะครับ วันจันทร์เนี่ยทองแท่งขายออกอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ แต่พอเช้าวันอังคารปุ๊บ เปิดมาที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เลย ส่วนทองรูปพรรณก็เหมือนกัน จาก หกหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขยับไปเป็น หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แรงมากๆจริงๆครับ
แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีกนะ คือตลอดทั้งวันจันทร์เนี่ยมีประกาศราคาตั้ง สิบสอง ครั้งเลยนะ แต่ราคาสุทธิกลับกลายเป็นว่ามันลดลงไป ห้าร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นมันยิ่งย้ำให้เห็นเลยว่าการที่อยู่ๆเช้าวันต่อมามันดีดขึ้น เก้าร้อย บาทเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆ
ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยนะ คือเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่ไทยที่เดียวนะครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันทั่วโลกเลย
สัญญาณแรกเลยเนี่ยมาจากตลาด COMEX ที่อเมริกาเลยครับ ซึ่งตลาดเขาปิดไปตอนกลางคืนบ้านเรานะ พุ่งขึ้นไปแรงมากตั้ง แปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เนี่ยแล้วแรงส่งมันก็มาถึงตลาดเอเชียเต็มๆ
อย่างตลาดฮ่องกงก็เหมือนกันครับ เปิดตลาดมาตอนเช้าปุ๊บบวกแรงไปเลย ห้าร้อยห้า ดอลลาร์ฮ่องกง ในเวลาเดียวกันเนี่ยราคา spot gold ในตลาดโลกก็พุ่งไปแตะที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็ยิ่ง confirm ไปอีกว่านี่มันเป็นเทรนด์ที่มาพร้อมกันทั่วโลกจริง
แล้วคำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เอ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ อะไรคือสาเหตุที่อยู่ๆ ความต้องการทองคำทั่วโลกมันถึงได้พุ่งพรวดขึ้นมาแบบนี้
คำตอบก็อยู่ในคำว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven Asset นี่แหละครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือพอตลาดมันดูไม่แน่นอน หรือมีความผันผวนมากๆเนี่ยนักลงทุนเขาก็จะวิ่งเข้าไปหาสินทรัพย์พวกนี้แหละครับ เพื่อเอ่อเหมือนเป็นที่หลบภัย ลดความเสี่ยงอะไรทำนองนั้น
แล้วอะไรแหละที่ทำให้นักลงทุนแห่กันไปซื้อรอบนี้ หลักๆ เลยก็มาจากเรื่องความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับเวเนซุเอลาครับ แล้วก็บวกกับจังหวะที่เงินดอลลาร์สหรัฐมันอ่อนค่าลงพอดี สองเรื่องนี้แหละครับที่เป็นตัวผลักให้นักลงทุนต้องหันมาถือทองคำไว้เพื่อความอุ่นใจ
โอเค ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพรวมที่มันกว้างขึ้นกันหน่อยดีกว่า จะได้เข้าใจว่าไอเหตุการณ์วันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความเคลื่อนไหวที่ผันผวนมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย
พอลองไล่ดูย้อนหลังไป เจ็ด วันนะ โอ้โห จะเห็นเลยว่าตลาดมันสวิงขนาดไหน ดูสิครับ จากวันที่ สิบหก เนี่ย ราคายังอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีขยับขึ้นบ้าง ก่อนจะมาดิ่งเหวเลยในวันจันทร์ แล้วก็พุ่งกลับขึ้นมาแบบสุดแรงในวันอังคาร มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ช่วงนี้ตลาดมีความไม่แน่นอนสูงมากจริง ๆ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องในวันนี้ทั้งหมดนะ มันก็อยู่ในประโยคนี้เลยครับ คือการที่ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นพรวดเดียว เก้าร้อย บาท เมื่อเทียบกับราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน
และเรื่องทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำมาสู่คำสำคัญที่เราต้องตามดูกันต่อไปว่า แล้วราคาทองคำจะยังคงเหวี่ยงแรงแบบนี้ต่อไปอีกหรือเปล่า นี่แหละครับคือสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกต้องจับตาดูกันแบบห้ามกะพริบตาเลย